แต่ปัจจุบันเป็นกี่ยุคเป็นยุคที่เสื่อมลงเสื่อมลงศีลธรรมลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆคนที่ทำบุญกุศลเนี่ยมีน้อยแล้วก็คนทั้งหลายเนี่ยมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเบียดเบียนซึ่งกันและกันเพราะไม่มีศีลมีธรรม โลกอันนี้เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้ามีเหตุมีปัจจัยภัยพิบัติต่างๆนานาบ้านเมืองไหนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม บ้านเมืองไหนที่เป็นยักษ์ต่างภาษาเนี่ยลบลาฆ่าฟันกันในกึ่งพุทธกาลเนี่ยเดือดร้อนไปทุกที่ทุกแห่งแต่ยังประเทศไทยเราด้วยบารมีพระพุทธศาสนาพระบารมีธรรมที่เราได้สร้างเมืองเรายังไม่เดือดร้อนไม่ได้อพยพไม่ได้หนีไม่ได้เดือดร้อนในพุทธทำนายว่าอย่างนั้น ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมีบุญมีโอกาสชีวิตเรายังมีลมหายใจเข้าออกเรายังมีรีบเก็บเกี่ยวรีบสร้างบารมีอย่าผัดวันประกันพรุ่งปีหน้าก่อนเดือนหน้าก่อนเราค่อยทำอายุสังขารมันไม่เที่ยงเออมันเสื่อมไปเรื่อยๆไหลไปเหมือนหนังน้ำไหลนะมันไม่อยู่ที่เดิม